ไว้เรียกอะไรมาไหมไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูว่าวราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นสภาพนี้นะคะ คือเขามาแบบสวยเลยนะคะ ติดดอกติดลายถักสวยงามมาก แต่ว่าน้องๆเขาเอาไปเล่นแล้วมันหล่นน้ำนะคะ น้องๆก็เลยมาติดกระดาษใหม่นะคะ ก็เลยดูแบบ อ่าไม่ค่อยสมราคา หนึ่งพันห้าร้อย เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขึ้นดีมากค่ะ ขึ้นดีมาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูน้องเคเบิลนะคะ พ่อของน้องเคเบิลซื้อให้นะคะ ทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือทรงสวยนะคะ แต่ว่า เด็กๆเขาทำหล่นน้ำเนาะแล้วก็มาติดกระดาษใหม่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดูลีลาการขึ้นดีกว่านะคะ เพราะว่าความสวยอาจจะลดลงแล้วนะคะ เนื่องจากว่ากระดาษที่เขาติดมาสวยๆนั้นมันก็ฉีกขาดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูน้องเคเบิลปล่อยค่ะ น้องเคเบิลปล่อยเลยค่ะ ขึ้นดีนะคะทุกคน ขึ้นดีอยู่นะ แต่ลมมันไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนตอน